มื้อนี้สิลองเว้าไทยมั้งครับ สวัสดีครับ สำหรับแรงบันดาลใจนะครับที่ทำให้อยากเล่นดนตรีเนี่ย ก็คือรำวง สมัยก่อนงานจะจัดกันที่วัด วัดก็จะจัดทุกปี สมัยก่อนก็จะบอกงาน3 วัน 3 คืน งาน5 วัน 5 คืน ก็จะมีมวยกับรำวง นะครับไม่มีอย่างอื่นหนังไม่มีหมอลำยังไม่มี ด้วยความที่เราเป็นเด็กเนาะป.4 ดูมวยก็ยังไม่เป็น ก็ต้องมายืนดูรำวง เกิดความชอบ 1 ชอบกองเชียร์ 2 ชอบลีลาของคนเต้นของนางรำของเขาแล้วก็ ผู้ที่ขึ้นไปเต้นรำด้วยทำไมสวย เท่าที่จำได้นะว่ามันมีความรู้สึกแบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นก็ดูมาเรื่อยๆแหละเวลามีงาน พอโตขึ้นมาอยู่ป.5 ป.6 ป.7 ประมาณนี้ก็เริ่มเที่ยวเป็นละเริ่มออกนอกบ้านละ มีงานที่ไหนก็ไป ตังมีไม่มีก็ไปเอารอบฟรีครับไปเต้นรอบฟรีก็จะมีรอบฟรีอยู่3 รอบเรียกว่ารอบถวายวัด แล้วก็ตั้งปณิธานไว้ว่า ข้าจะต้องเป็นนักเชียร์รำวงให้ได้นะครับนั่นคือสิ่งแรกเลยที่คิดไว้ว่า ข้าต้องเป็นนักเชียร์รำวง ผมจบ18ก็ได้เชียร์รำวงในปี18นั่นแหละหลังจากนั้นก็ตะเวนเล่นดนตรียาวนานครับยาวนานไปทั่วเลย วงหมอลงหมอลำวงลูกทุ่ง นี่สุดก็ตั้งวงตัวเองเนี่ยก็มีวงดนตรีของตัวเองอยู่ จะพูดไปก็ยาวไปเรื่อย เอาไว้คลิปต่อๆไปก็จะแยกประเด็นเล่าไปเรื่อยเป็นเรื่องไป สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณผู้ดังๆด้วยเป็นการขอบคุณนะครับจากคณะ